เมื่อแม่ไม่อยู่บ้านนะคะหนึ่งปีเต็มๆนะคะทุกคนกลับมา <laughs> กทมครั้งนี้นะคะสำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะดูค่ะทุกคนนี่คือสวนบริเวณหน้าบ้านนะคะต้นไม้ไปหมดแล้วค่ะนี่ก็คือต้นเฟิร์นนะคะกระถางต้นเฟิร์นเฉาไปหมดแล้วค่ะต้นเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเอ่อน่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนที่ฤดูร้อน ฤดูร้อนทีเดียวเชียวนั้นเดือนเมษายนนะคะทุกคนร้อนจัดเนาะต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะอ่าเนี่ยแหละค่ะน้องก็ไปหมดแล้วค่ะเฉาหมดแล้วอันนี้คือจะเป็นกระถางต้นหมากแดงสองต้นที่ปลูกเอาไว้ในกระถางใหญ่ไม่รอดแล้วค่ะทุกคนเฉาไปหมดแล้วค่ะนี่ก็คือบริเวณต้นไม้ที่จริงๆพระรักจังพยายามมาต้นไม้ไปต่างจังหวัดให้หมดเลยนะคะเหลือแต่ลำต้นใหญ่ๆที่เป็นต้นที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้น้องก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะต้นหมากแดงก็ไม่รอดค่ะนี่ตรงนี้ก็จะมีต้นกฐินนะคะที่รักจังถ่ายถ่ายจากข้างบนลงมาลำต้นของน้องจะสูงขึ้นไปสูงโย่งเลยค่ะทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นกำแพงรั้วกำแพงหน้าบ้านนะคะนี่ซุ้มไม้เลื้อยเก่าที่รักจังทำไว้ก็เป็นโครงเหลือแต่โครงแล้วค่ะต้นไม้หายไปหมดค่ะทุกคนค่ะนี่ก็ต้นไม้ต้นหมากแดงเอ้ยอะไรเอ้ยต้นเอ่อเขาเรียกว่าหมากผู้หมากเมียก็เสื่อมโทรมแล้วก็มีต้นไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะนี่ก็ต้องมาดูแลนี่คือต้นที่รักจังพูดถึงเนาะคะหมากผู้หมากเมียเขาก็จะเสื่อมโทรมไปแล้วค่ะความสวยงามไม่มีแล้วนี่คือต้นเฟื่องฟ้าที่เคยตัดทิ้งไปนะคะเพราะเขาเป็นต้นใหญ่ที่รกครึ้มแล้วก็ดอกร่วงกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณบ้านเราแล้วก็บ้านคนอื่นเขาทำให้ต้องตัดทิ้งไปนะคะแต่น้องก็เติบโตขึ้นมาแตกกิ่งก้านกิ่งใบขึ้นมาอีกค่ะทุกคนเพราะว่าเฟื่องฟ้านี่ตัดยังไงก็ยังเติบโตได้ดีอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือบริเวณหน้าบ้านดูบ้านคนอื่นไปแล้วกันนะคะบ้านรักจังไม่สามารถจะแพนให้ดูชัดเจนเพราะว่าลูกชายมีมอเตอร์ไซค์ทั้งยี่สิบกว่าคันยี่ห้อล้วนๆเลยค่ะทุกคน